นี่ครับข้าวหมูแดงครัวช้างยักษ์ รีวิวร้านตัวเอง ไม่ต้องถามเลยว่าอร่อยไหมยังไงก็อร่อยครับทำเอง ชิมเลย ครับลูกลูกไม่ยอมรีวิวพ่อรีวิวเอง ไม่ได้เลยตอนนี้ กินก็กินแป๊บเดียว ไม่ต้องถามเลยนะครับว่าอร่อยไหม ร้านตัวเองยังไงก็อร่อย จะมีโอกาสจะทำคลิป ทำคลิปการทำข้าวหมูแดง นี่ จานที่เห็นนี้สี่สิบบาทนะครับไข่ครึ่งฟอง นะครับปริมาณก็ประมาณนี้เลยนะครับ สี่สิบบาทเท่านั้น ไม่มีไข่ก็สามห้า ไข่ครึ่งฟองสี่สิบ เพิ่มไข่ครึ่งฟองก็สี่สิบห้า บทคนตอนแรกคิดว่ามีหนวด ไม่ work หัวฟู รีวิวไม่ได้ ตอนนี้ไม่สนใจแล้วรีอย่างเดียวมีความสุขอยากทำอะไรก็ทำเลย อ่าโขกงดกินเหล้า อ้าวเมียดูเมียทำหน้านะฮะ อยากดูหน้าหน้าแฟนผมไหมครับ น่ารัก กินข้าวอร่อย ต้องกินใกล้กับคนที่รัก โอเคเรียบร้อย อิ่มหนึ่งอิ่มแน่นอนแล้วก็อิ่มจริง โอเคครับว่างมาอุดหนุนกันนะครับ